สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับ ครับมื้อนี้ครับวันที่2หลังหวยออกครับพี่น้อง สิพา FC ทางช่องครับมาตามแนวทางตัวเลข และกามาแสดงความยินดี บ่ว่าสิเป็น FC และก็หลวงปู่ วัดป่าอุดรนะครับ เนื่องจากแนวทางตัวเลขของปู่นะครับแตกตัวตรงเลยครับ50ครับล่างนะครับ50ล่างนะครับพี่น้องFC ท่านใดนะครับที่ติดตาม รับชมคลิปทางช่องเฮาวิไลให้โชคนะครับก็คือสีโศกสีมันน้ำกันกับปูนะครับ ครับ FC เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง จะได้หาคลิปฝากพี่ตอนน้องนะครับ FC เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญครับย้ำอยู่เสมอครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเฮา นะครับสิหาคลิปฝากพี่ตอนน้อง และก็สิบ่พลาดข่าวสารจาก สำนักต่างๆนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเข้ามาไปกราบนมัสการปู่วัดป่าอุดรพร้อมๆกันเลยครับ
เรื่องพร
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
เนาะ
ครับพา FC ทางช่องครับมาตามแนวทางแล้วก็มาแสดงความยินดีนำปู่
ใบ นี่ก็ได้
ครับ
มันใบมหาเฮงเอามาสอน
ครับ
แนวทางนี่เพิ่นเขามาเอามือแรก
ครับ
ใบนี้เฮาเป็นใบโค้งสุดท้าย
ครับหลักฐานอ้างอิงครับ
ใบโค้งสุดท้ายมัน50มันกองกันหลายโพด <laughs> มีแต่50เบิดกองกันเรื่อยๆอยู่ถึง
ครับผม งวด
ครับ
ที่
เอาใบนี้ก็ได้ดอกเนาะ
ครับ
ครับผม
ใบนี้มันหลายโพดมีแต่50คนว่าป๊าด
ครับเอาตัวนี้แหละครับ
บ่ซื้อปานนี้มันสิเอาปานไหนอีกแม่นบ่
ครับ <chuckles>
ครับ ครับนี่ก็เป็นหลักฐานเขาอ้างอิงเด้อครับเด้อ
เห็นไหม มีแต่50แหม
ครับ
จะสิว่าจังได๋ล่ะเว้ย
ฝันได้ข้างในเนี่ยเนาะปูเนาะ
โอ้ยก็ว่ามันหมดอยู่หั่นล่ะ
ครับครับ
อันแม่นผู้ใดกวดเอาลอตเตอรี่นี่ก็ อัน
ครับ
มีแห้งยาว
ครับแม่นครับปู
<laughs> สาวลาวก็บ่เอารวยไว้ตันเอาไว้ถ้าปู่จักใบแหน่ปู่ซื้อบ่ได้
เราซื้อเลขบ่เป็นปู่
ติโอ้ย
จ้ะ บ่ได้นำหมู่จักงวดดอก
บ่ซั่นก็บอกเบ้ากุ้งซะตัว
ครับ เนี่ยครับ
เอาโชคนำปู่ว่าได้ค่าน้ำมันแหน่ก็บ่
ครับแม่นปู
แฮ่งอยู่ไกล
เนาะปูเนาะ
อู้ออก
สกลนคร
เอาไว้จักใบนั่นก็ไค
ตรงๆเลยเนาะ
สกลนครกับอุดรไกลกันแต่นี่ปูครับ
แม่นนั่นแหล้ว มาหาปู่ก็บ่แม่นย่างมาได้เนาะขี่
แตกคักแตกแน่ครับพี่น้อง
ครับ
ม้าขาวพุ่นเนาะมาเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ก็ต้องใส่น้ำมันตัว
จ้ะ
500แห้งได้7-8 ลิตรหนึ่งบาทคู่มือเนาะปู
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เอางวดหน้าแก้มือไม่ปู
50นี่คือจังกองกันโจโก้แท้ไว้น้ำปู่จักใบเบิ่งกันนะก็บ่ว่า
ครับ
ก็บ่มีผู้ใด
งวดสิมาปูงวดสิมาเอาไหม
ว่าสิมาติ
ครับปู่
ครับงวดสิมาแล้วปูบัดนี้
เอาหัวสิมามันก็อยู่นำกันนี่เด้ล่ะบ่ทันได้ไปหมดก็เลย
แม่นบ่ปู่
ครับ
เออเนี่ยเอาผู้สิให้เบิ่งนั่นนะเอา
อยู่ไสล่ะปู่
อยู่ในนี่แหละแม่นบ่ปู่
แม่นคันผู้บ่นิมิตนี่ก็อยู่ในนี่เราออกบ่ทันหมดดอก
เอาพี่น้อง ครับผม
ครับ
ทีนี้เด้สามตัวตรงๆยังบ่ทันได้มาอยู่แหม
863เลยบ่ปู่
863
เออ แต่เก่านี่ก็แม่นบ่
กระดาษออกมา
ทันได้มานี่ก็งวดรุ่นก็
เอากระดาษออกมา
แตกตุ่มคือจัง 642อันแล้ว
ออกน้ำกลนติปู่
ว้าย
เนี่ย
เผือบ่ได้แม่นบ่ครับ
ถือบ่ได้เออเพิ่นจังซั่นเลขปู่วัดป่าอุดร
เผลอเป็นออกเลยเนาะ
เดี๋ยว863เหนือเนาะปูเนาะ
แม่นครับนี่เด้ครับตัวน้องเพิ่นนี่เด้อันนี้ตัวพีเพิ่นตัวพีเพิ่นนี่ผู้ยังบอกสู่ฟังอยู่เด้เขาฆ่าจนว่า จักเหยียบจักยำจักนั่นทื่นแล้วหั่นน่ะ
ค่ะ
ครับปู่
ค่ะ
ว่ามันสิตายนั่นน่ะ
ครับ
เขาฆ่าเอาอะ
4114น้องปู่
เขาฆ่าเอาอันนี้ผู้น้องเพิ่นเห็นผู้น้องเพิ่นมันสิออก14โลด
150 เนาะ ตาเสียดายเนาะที่ซื้อเลขบ่
ครับ
อืม
เป็นคันซั้นก็สิถูกนำหมู่อยู่
เขามาปู่ก็ให้นั่นโลดเนาะ
ค่ะ
แม่นโลด
เอามาปูก็ให้โลด0550เมียโลด
อันนี้แม่นเพิ่นว่ามันเลขสิออกคันจรคันออกลักษณะสัญจรมันสิเป็นเป่านะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันก็เป่าอีหลีมันมา6 6 9เพิ่นวันนี้
แม่นจ้ะ
<laughs> ครับแม่น
เอ
เป่าหน้าเนาะปูเนาะ
อเพิ่นว่ามันเลขสัญจรว่าซั่น
ก็เหลือเป็น863กับ1441เนาะปูเนาะ
แม่นอันนี้ล่ะก็สิงวดที่มานี่เอาก็ลองไว้ก่อนเพราะว่าปู่บ่ทันได้นิมิตนะ
แล้วก็ 51 เนาะ
ครับผม
จ้ะ
คันปู่นิมิตแล้วคันเพิ่นสิเปลี่ยนตัวใหม่นี่ก็
เอามาหนูสิเขียน
สิ เป็นเขาอีกทางหนึ่งเนาะจังมาจังช่องอีกทีหนึง
จ้ะ
ครับปู่
เลขมันยังสิสัญจรอีกจักงวดเนาะ เรื่อยๆบ่หรือจั่งใด
นะปู่ก็สิ เป็นแนวทางไป
อืม
ก็กะว่าคันปู่นิมิตได้ก็สิอันบอกเนาะ
ครับปู
จ้ะ
ครับปู
ที่นั่นเพราะว่าเมื่อคืนนี่ปกติคันเลขสิเปลี่ยนนี่เพิ่นสิมาให้ปั๊บโลดเด้
ครับ
อันนี้คือกันนี่บ่จะ
อืม
ปู่คันเขียวไรอันเลขกัน57บ่ได้ออกว่าคันเจ้าของจมน้ำมันนะ
ครับปู่
ครับปู
บ่จะห่วยวันที่ 16ก็
ปากกาแดงอีกอันหนึงอยู่ไสอันที่ผู้บ่าว
ยังมื้อแลงมาโลดแล้วเนาะ
ครับ
ปู่ก็ ยังแต่ทั้งสองบ่ทันมาเอาตั้งตัวลอตเตอรี่สิบ่ออกก่อนซะบ่น้อซั่นดอก
ครับ
ครับ
อืม
<laughs>
150นี่อยากปล่อยแห้งแล้วนะ
ครับผมแม่นอยู่ครับ
อืม
ได้ยินปู่ว่าอยู่ครับ
เออไว้ ว่าอยู่ตัวใครตัวบ่โทรหาเบากุ้งตั้งแต่บ่ทันได้แกล้งพุ่นน่ะ
ครับ
ได้ตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่กลางคืนพุ่นเนาะเขาเจ้าฆ่ากันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ป๊าดจังได๋มาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่คนผู้เดียวคนหมดหมู่ลุ่มเนาะ
ฟันคักฟันแน่ติปูเนาะ
เออ ลุ่มบ่ว่ามันสิตายจักว่าเหยียบจักว่ายำบัดได้แท้เพิ่น เราล้มลงบัดได้แท้เพิ่นอยากให้เน้นล่าง
ครับปู่
ปู่ล่ะบ่สลาดบางหนึ่งโดดลงน้ำจมน้ำขึ้นบ่ได้ก็เพิ่นก็ให้ล่างแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับปู่
จ้ะ
อันนี้เขาเหยียบเขายำเราจนว่าอัน จักติดดินแล้วก็ยังเหยียบตึมอยู่นะ
ครับ
บัดได้แท้มันเพิ่นอยากให้เน้นล่างเจ้าของล่ะมาเอาแต่บนก็เอา
ครับ
ก็คือว่าเขาอยู่เนาะ
ค่ะ
เขาละ
เข้า
บนก็บ่
ปู่
อยู่
แม่นหยังดอกก็บนก็กวดลอตเตอรี่ก็150ก็ว่ามันเต็มๆล้นละ
ครับปู่
จ้ะ
เออ
เข้าตรงๆเลยเนาะ
เอาจัก20ใบ30ใบมึงก็ลองมึงซะแล้ว
เอางวดหน้า
ครับ
กันว่าหนักกระเป๋าองค์ตึงรถ
สิเอาอยู่ปู่
<laughs>
นักกระเป๋าหั้นแหล้วปู
เออ โอ้ยปู่ละ
863 นี่ยังยืนคือเก่าแม่นบ่ปู่
ว่าอยู่เอานำปู่บ่น้อฮะ
863นี่ยังยืนอยู่คือเก่าน้องวันนี่
แม่นๆต้องเอาไว้เด้เพราะว่า
ครับ
คันลักษณะปู่ได้เป็นตัวนี่คันบ่เอาไว้นี่ งวดรุ่นมานี่เห็นคือ
ครับ
จ้ะ
จังงวด92อันแม่นเลยงวดนั้นก็แม่นคือกัน
ปูว่าเผลอเป็นออกครับพี่น้องเนี่ยต้องตามครับ
ตามคันได้เป็นตัวต้องตาม
863เนาะ
เอามันคันแม่นเขียนแล้วเอามาเบิ่งพี่ มันจังสิบ่หลายตัว
เอาตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆแดงๆเลยเนาะ
ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ 863
863
อืม
4114 51ก็เอาแถมให้ปู่นำบ่
ค่ะ
จ้ะ
เอา ว่ากันไปแต่ว่าคันแม่นยังสิเป็นตัวนี้เพราะว่าเป็นของ ผู้พีเด้ผู้เขาเหยียบยามมื้อเช้าเพิ่นมาย้ำอีกเด้
ครับ ครับปู
ครับปู่
จ้ะ
มายามมื้อเช้าอีกถือโคมไฟมาอย่างดีพุ่นดิโคมไฟ
โอ้ครับ
อืม
อันหมอแบดน่ะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
เอ้า มา ซ้ำนี่ก็ฮู้แล้วบ่บอกเป็นตัวก็เลยซั่นดอก
ครับ
ครับ
อืม
มันโคมไฟมันสิ เป็นแนวอื่นไปบ่ได้ก็คือจังเดียกน้ำมันละ
โอ
ครับแม่นครับแม่
อืม
้
นแม่น
เฮ้ยเดียกน้ำปู่ก็ยังสามคนเอาเดียกน้ำมาให้เนาะ
มันสิไปไสบ่เป็น 03 ติครับ
ยังพากันตีว่าถืออยู่ปู่ก็เงือดจนหัวสิแตกผู้นี้ก็เลย
ครับแม่น
ปู่ก็ว่าเปรียบซ้ำเปรียบไหนว่าโอ้แต่ต้องปุ๋ยมันก็เป็นศูนย์ตัวซั่นดอก
ครับ
ครับ
อืม
ยังพากันแปลไปอื่นผู้หนึ่งดึงใส่ยังบ่เอาน้ำอยู่นะ
ครับเนี่ยครับปู่
ฝนก็เริ่มตกแล้วเนาะบัดนี้
เห็นหน่อยสิ
863นะปู่ตัวนี้ล่ะเข่งเข่ง
เอาตาม เพราะว่าคันบ่ตามก็สิออกแต่ว่าก็รอเบิ่ง
ออกตลอดที่ปูคันเลขปูนี่
แม่นก็รอเบิ่งคือ อาเทียปู่นิมิตฝันว่าจังไดก็ อันที่นั่นให้ทางช่องเขามาเอาคันมี
ครับผม
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
จะได้กับปู่ก็โทร
อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเลยเนาะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ปู่
คันบ่เอานี่ก็แม่นมาโลดแหม
ครับแม่น
ก็
ทุก
ครับ
ย่านเผลอนั่นล่ะ
งวดดิปูคันว่าเอานี่มาเลยเด้
ฮะ แม่นคันได้เป็นตัวจังซี่ก็แม่น
ครับครับ ครับ
อันนี้คือกันของน้องสาวนี่ คันเห็นผู้นี้นี่ออกปั๊บเลยแต่ว่าเงือดไหลมางวดนี้คือบ่ออกแต่ว่าปู่ยังสงสัยว่าเอ๊ะเป็นขึ้นมาพร้อมกันกับพี่ไส้นะ
1441
โอ
ครับปู
้
พี่กับน้องเพิ่นนี่มานี่
ครับ ครับ
ผู้พี่นี่
อืม
ปู่
ถือเหยียบ
ครับ
อืม
ครับ
ผู้น้องนี่ว่าจะเห็นนี่มันออกรถนะ
ครับ
ครับปู่
บัดนี้จังมันออกของพี่ก่อนก็สิเหลือตัวนี้ตัวบัดนี้
ผู้พี่
ครับ
แม่นครับ
เพิ่นเจ็บหนักเนาะก็เลยออกผู้พี่ก่อน
คันบ่เปลี่ยนกันคันบ่เปลี่ยนกันคือเพื่อที่มานำกันเองนะแต่ว่า
ครับ
ครับ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นตัวเห็นตัวเป็นตัวเลยเด้
ครับปู
จ้ะ
ครับ
อันที่ตัวเป็นผู้พี่เพิ่นนี่
เพิ่นขึ้นมาเป็นโตเล่นมาปู
พี่เพิ่นนี่เขาเหยียบเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
นี่เขาเหยียบเพิ่นลงจมขี้ดินเนี่ย
ครับปู
บ่ได้เที่ยแนวทางเพิ่นลงลาง
โอ้ยเพิ่นอยากให้เอาลางหลายล่มปองงองว่ามันสิตาย
อ
คืรับ
ม
เพราะถ้าเขาหนีหมดโดนตืบลงปองงองพะนะ
ครับ
อืม
ผู้เฮานั่งเบิ่ง
อืม
ตายแล้วเนาะบัดนี้เขาเฮ็ดคักปานนี้ว่า
ครับ
อืม
เอา
บัดได้แท้เพิ่นอยากให้เน้นลาง
ครับ
ค่ะ
เขาเหยียบมันลุ่มมันเนาะ
ครับ
คนหมดหมู่มันสิน้อยเด้อเบิ่งลงผู้เดียวบัดนี้ มันสิเหลือติบัดนี้ล้มลงแล้วก็จะทั้งตีนเหยียบอีกบัดนี้
อืม
ครับ
เพิ่นอยากให้เน้นล่าง
ครับ
ครับปู
เจ้าของเราบ่สลาดเองน่ะนะ
ค่ะ
คันสิเน้นล่างบัดนี้คักโพดนะ <laughs> สิเดียว
ครับ
ก็บ่เอะ
โพด
ก็บ่เอะใจเนาะว่าเพิ่นสิให้ล่างเนาะ
แต่ว่าก็เพิ่นบ่ให้ก็เฮาให้คือเก่าล่ะซื้อ150นี่ก็เอาลอตเตอรี่ได้หมดซุบาทแล้วนี่
แม่นอยู่ครับปูแม่นอยู่ครับ
แม่นครับแม่น
<laughs> เออ ยังคู่น้องมานี่
ยังคู่น้อง14กับ
ครับ
14 1 1 เออ14กับอันเป็นตัวนี่
863เลยเนาะปู่เนาะ
อันนี้เป็นตัวเลย
ค่ะ
ว่าเป็นตัวเลย อันเป็นตัวเลยสำคัญเนี่ย
ครับ
คืองวดรางวัลที่หนึ่งอันนี้
อืม
ครับ
งวด 642อ่ะนะ
ค่ะ อื
ที่แรกอะมาเอาแต่ทางไทยออกงวดทางไทยก็เขาเป็นอหยัง91เป็น61เด้กลับกันก็ถ้างวดสองเอามานำลงอีก642ก็
ม ค่ะ
ลงไปแล้วก็บ่มีผลสนใจเด้
อ๋อสามตัว
ครับ
ยามมื้อเช้าก็
แตกเนาะปู่เนาะ
ยามมื้อเช้าก็มื้อเลขสิออกก็ มาเน้นปู่ก็ออกรางวัลที่หนึ่งตัวนี้เด้อว่าแต่ปู่ก็เปล่ามาบอกว่าเอา642เนี่ย
ครับ
เขาสามตัวเลยเนาะปู่
เขาสามตัวตรงๆเลยมันก็เลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับ ตัวเลขแนวทางต่องวดของปู่วัดป่าอุดรครับพี่น้อง
ครับให้โชคๆมันๆอีก ถ้าปูฟันดีจังไดก็จัง
จริงกังไว้
ยิงกลางเนาะปูเนาะ
เออเออเออ
ครับผมที่สำคัญก็
ครับ
เออ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำครับพี่น้อง
แมนแมนกดติดตามไว้ทางอัน FC ก็เลยให้ทางช่องนะมาแจกของปู่นั่นเปลี่ยนแปลงไปก็เดี๋ยวปึ๊บปั๊บเขาเห็นรถแม่นบ่ล่ะ
ครับผมจังสิบ่พลาดแนวทางเนาะปู่เนาะ ครับปู่
ค่ะปู่
เออ
ค่ะเอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
เอาให้มีโชคมีหมานำปู่สู่คนคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดทำบุญร่วมปู่ปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้ดอกก็จังซี่ล่ะก็ได้มานำปู่เล็กน้อยก็ทำบุญมานำปู่ปู่ก็
ปู่
ได้เฮ็ดได้สร้างไปเรื่อยๆ
ค่ะปู่
ครับปู่
ในวัดนี่ล่ะเฮ็ดเอาทำบุญนำกันเนาะ
ครับปู่ครับ
ค่ะปู่
สร้างใส่วัดร่วมกันเอา
สาธุครับปู่
สาธุค่ะ
เจริญพร
สาธุ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางครับตัวเลขครับถือว่าต่องวดเลยนะครับจากภูวัดป่าอุดรไปที่เรียบร้อยนะครับแนวทางตัวเลขครับ863นะครับชุด3ตัวบนยังคือเก่า และการ1441นะครับ ที่ปูให้1551นะครับถือว่าให้ต่องวดกันเลยนะครับ RFC แคปหน้าจอไว้พิจารณาด้วยครับเด้อเพียงเป็นแนวทางครับทางช่องการเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ และก็หามีความเขียนไว้จังใดกะทางช่องและก็ปูก็สิโทรบอกทางช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สำคัญครับ FC ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเฮา เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ สุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับ ลำลำรวยๆสู้ผู้สู้คนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ